ครับผมครับสวัสดีหมอที
ค่ะ
นด้วยนะครับก็อันนี้เป็น
ค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะ
สวัสดีอีกรอบครับผมวันนี้เป็นรายการ Healing Factor นะครับเราจะคุยกันถึงพื้นที่ต่างๆของโรงพยาบาลนะครับแต่นั้นเป็นประเด็นเล็กๆคือเราจะคุยกันเรื่องของประวัติแขกรับเชิญนะครับแล้วก็ความชอบไลฟ์สไตล์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็
ค่ะ
เป็นเริ่มต้นเลยรบกวนหมอทีนแนะนำตัวให้เพื่อนๆใน Facebook เขารู้จักนิดนึงครับผมครับผม
ค่ะก็ชื่อหมอทีนนะคะแพทย์หญิงทิติพรตั้งวิวัฒนาพานิชค่ะก็เป็นแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปแล้วก็เป็นนักเพศวิทยาค่ะแล้วก็ตอนนี้เป็นทำธุรกิจส่วนตัวด้วยค่ะ
ครับ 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 มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะเคยเจอหมอทีนแล้วในโลกออนไลน์นะครับหมอทีนเห็นว่าผมเท่าที่ผมดูนะ ในTikTok ใช่ไหมครับมีคนติดตามเยอะเหมือนกัน 20,000 กว่า
ค่ะ
20,000 คน 24,000 คนครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับใน TikTok ครับผม
ค่ะ อ๋อถ้าช่องที่คนตาม20,000กว่าจะเป็นช่องพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทั่วไปค่ะการดูแลผิวการดูแลร่างกายดูแลหุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ โอเค
อืมแต่ว่าจะมีช่อง TikTok อีกช่องหนึ่งอันนี้คนตาม200,000กว่าก็จะคุยเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศค่ะ
เออ ครับ อันนั้น 200,000เลย
มีสองช่อง
อันนั้น200,000 คนเลยโอ้โหเยอะมาก
ใช่
ถือว่าเยอะมากถือว่าเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะได้200,000 คนครับตั้งแต่เริ่มเลยครับของช่องนี้ครับผม
ก็ประมาณ2 ปีค่ะ
ก็ถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วแป๊บเดียวครับครับผม
ไม่เร็วมาก ไม่เร็วมากไม่เร็วมาก
เร็วมากครับผมแล้วก็ผมพอดีมันอาจจะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักนักเพศวิทยาคลินิกเขาทำอะไรกันครับผมประมาณไหนครับผม
นักเพศวิทยาคลินิกเนี่ยเขาจะเป็นผู้ให้คำปรึกษา เหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านเพศในแง่องค์รวมเนี่ยค่ะคำว่าองค์รวมนี้ก็คือไม่ใช่แค่เรื่องแบบสุขภาพทางกายอย่างเดียวนี้รวมไปถึงด้านแบบสุขภาพจิตใจ
ครับ
ในด้านด้านกฎหมายด้วยแล้วก็ ในแง่ความหลากหลายประเด็นความหลากหลายทางเพศต่างๆเนี่ยค่ะก็คือแบบจะรู้ครอบคลุมทุกเรื่องเลย
ครับครับ อืมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในวันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่คนคุยกันเยอะเนาะเรื่องของเพศที่มันหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนี้เนาะ ครับ
ใช่
นอกจากเพศชายเพศหญิงเขาแบ่งเป็นประมาณไหนครับแนวทางครับผมเยอะแค่ไหนครับผมไม่แน่ใจครับ
อ๋อความจริงถ้าเรื่องแบ่งเพศนะคะเขามีห้าแกนเลยค่ะห้าแกนหลักๆก็คือหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเพศที่เป็น
ครับ
biological sex ก็คือเป็นเหมือนเพศทางชีววิทยาเนาะ
ครับ
ก็คือจะมีแบ่งเป็น male female แล้วก็ intersex intersex ก็อย่างกรณีนักชกมวยที่เป็นประเด็นกันตอนโอลิมปิก อืม
เรื่องใหญ่เรื่องดังครับผมครับผม
ใช่
ครับ
ก็ bio ต่อมาก็คือเป็นเรื่อง identity ค่ะ identity ก็คือแบบเหมือนในสมองเราอะ คิดว่าตัวตนเราเป็นเพศอะไร
อืมครับผม
อืม ก็จะมีเป็นเพศชายเพศหญิงเป็น queer queer ก็คือแบบสามารถรักได้ทุกเพศอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ได้ก็คือแบบมีเรียกว่ามันมีสเปค อืมว่าเรา identify ตัวเราเองว่าเป็นอะไร
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ครับแล้วก็แล้วก็ครับผม
ค่ะ แล้วก็แกนต่อมาก็คือ ใช่ค่ะแกนที่สามก็คือเหมือนเป็น sexual expression
ครับ
ก็คือเราแสดงออกยังไง
ครับ
การ พูดการจาจริตจักร้านการแต่งกายอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็น expression ของเราบางคนอาจจะแบบ
ครับ
feminine หน่อย feminine ก็คือดูไปทางเป็นผู้หญิงหน่อยแต่งตัวสวย
อืม
เอวบางร่างน้อยพูดจาอ่อนหวานอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกเป็น feminine
ครับ
ถ้ามาทาง masculine หน่อย masculine หน่อยก็คือแบบแมนแมนเตะบอล
เป็นแมนครับผมครับผม
อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็มันก็จะมีตรงกลางที่เรียกว่าแบบเป็น androgynous ก็คือแบบกึ่งกึ่ง
ครับ
อืม
อืม
อะแล้วก็จะมีอีกแกนหนึ่งก็คือเรื่อง sexual orientation ก็คือว่า sexual orientation เนี่ยก็คือเราชอบเพศไหน
อืมครับ
อะไรเงี้ยค่ะบางคนชอบชายบางคนอาจจะชอบหญิงบางคนอาจจะชอบทุกเพศ
ครับ
หรือบางคนอาจจะไม่ชอบสักเพศเลยก็ได้
ครับ
อืม
อืม
ใช่ซึ่งไอ้สี่ห้าแกนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกันเลย
ครับ
อืม บางคนอาจจะแบบแมนแมนเตะบอลแต่ว่าชอบแต่งแบบ
ครับ
แต่งตัวสีชมพูใส่กระโปรงอะไรก็เนี้ยก็มีแต่ว่าชอบผู้หญิง อะไรเงี้ยค่ะคือไม่จำเป็นต้องสัมพันธ์กันเลย
เออ ครับ ซับซ้อนมากเหมือนกันเนาะ
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็มีเยอะมากเหมือนกันเนาะมีหลากหลายมากครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดถึงคลินิกหรือแผนกนี้กันว่าเขาทำอะไรกันแล้วก็มีอะไรพิเศษในนั้นนะครับย้อนกลับไปที่หมอทีนตอนเด็กตอนเด็กเป็นคน
ใช่ ใช่
ดื้อหรือขยันหรืออยู่เรียนตั้งใจเรียนอย่างไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับผมครับผม
ถ้าเป็นช่วงจนถึงม.6 อะค่ะ
ครับผม
เป็นเด็กในโอวาท
ครับผม
เป็นเด็กในโอวาทมากคือพ่อแม่ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นหมดเลย
อืมอืมอืม
พ่อแม่ให้เรียนหมอก็คือมาเรียนหมอเพราะว่าพ่อแม่
ครับผมครับผม
แต่ว่าคือในแง่การเรียนอ่ะก็คือแบบอยู่ในร่องในรอยมากแต่ว่ามันจะมี สมัยนั้นเขายังไม่ได้ ให้โอกาสเรื่องทรงผมนักเรียนเนาะ
ครับ
ถ้าเด็กมต้นมปลายอะไรเงี้ย
ครับ
เขาจะค่อนข้างสตริกมาก อย่างตัวหมอเองก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยู่ในร่องในรอยเท่าไหร่เรื่องทรงผมก็คือจะชอบทำผิดกฎระเบียบ
ครับขัดใจเราไหมรู้สึกในความรู้สึกเรา
<laughs> อย่างเช่นเขาไม่ให้ซอยผม
อ่าครับผม
ทำไมนะคะ
ขัดใจเราไหมครับ
ทำไมนะคะ
ในกฎเกณฑ์แบบนั้นขัดใจเราไหมครับในตอนนั้นอ่าขัดใจครับผม
ขัดใจ ขัดใจ เคยแบบว่าโดนคุณครูมาตัดผมแบบให้แหว่งอะค่ะกลางแถวต่อหน้าเสาไม่ใช่ต่อหน้าต่อหน้าคนทุกคนที่เข้าแถวอยู่อะแบบคนเป็นร้อยเป็นพันอะ
อืมอืมอืม ตอนผมเด็กเป็นเรื่องปกตินะไม่เคยเห็นผมเคยเห็นละแบบนั้นเออ
อืมคือแบบ ใช่
ลักษณะวิธีไอสถานการณ์แบบนั้นผมก็เข้าใจผมอยู่ในแบบนั้นมาก่อนครับผมอ่าต่อเลยครับผมครับ
ค่ะแต่ก็ถ้าเรื่องเรียนก็คือแบบ
ตอนนี้
อืมนั่นแหละเรื่องเรียนคือแบบ ฉันต้องเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมครับผม แล้วนอกจากการเรียนตอนนั้นเราทำอะไรบ้างครับผม
ใช่แต่ว่า
ดนตรีกีฬาเป็นไงบ้าง
ตอนเรียนหมายถึงตอนเรียน
ตอนเด็กตอนเด็กแล้วก็ตอน
อ่ ถ้าตอนมัธยมถ้าตอนช่วงมัธยมอะค่ะจะเก่งภาษาอังกฤษค่ะก็จะแบบชอบไปแข่ง แข่งละครภาษาอังกฤษกับเพื่อน
อ่าอ่าอ่าครับผม
อืม แล้วก็แบบอะไรที่แบบเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะคือไปแข่งบ่อย
อืมอืม ก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นเนาะเด็กก็จะชอบทางภาษาอะไรเงี้ยเหมือนกันเนาะมีรายการเยอะแยะที่เกี่ยวกับภาษานะครับครับผม
ใช่
ครับ
แล้วก็แข่งวาดรูปค่ะชอบวาดรูปด้วยเคยไปแข่งได้ไปแข่งระดับประเทศเป็นตัวแทนภาค
อ๋อ ครับ
กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ครับ
อืม
สมมุติวันนั้นถ้าย้อนกลับไปล่ะสมมติถ้าไม่ใช่คณะแพทย์จะเลือกคณะอะไรคิดว่าครับผม
เอาจริงๆก็ไม่รู้จะเรียนอะไร
อืม
เพราะว่ามันไม่มีคนแนะแนวให้เราไปทางอื่นเลยก็มีแต่คนบอกว่าให้ถ้าได้ รู้สึกว่าเออไม่ค่อยมีทางเลือกทางอื่นเท่าไหร่เพราะว่าทางศิลปะอย่างเงี้ยค่ะในประเทศไทยยุคนั้นมันก็เหมือนคนก็ไม่ค่อยอินกันเนาะ
ครับ อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่
ดูแบบดูรู้สึกว่ามีที่มีทางสำหรับเราไปได้ยากหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
ยุคนั้นมันยังเป็นแบบว่า
ก็เลยไม่รู้จะเรียนอะไรแล้วก็
ใช่มันยังเป็นเหมือนกับงานอดิเรกอยู่เนาะมันไม่ใช่งานที่แบบว่าจะมาหาตังค์อะไรเหมือนวันนี้เนาะวันนี้ยังพอได้อยู่อะไรเงี้ยเนาะเรื่องของการวาดรูปเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่
โอเคย้อนกลับมาที่สมมติมาถึงปัจจุบันเนาะในการทำงานครับแผนกเนี้ยมีในคลินิกเนี่ยครับมีอะไรพิเศษบ้างในการเครื่องอุปกรณ์ทำงานหรือ ผนังหรือการตกแต่งห้องเป็นยังไงบ้างครับผมในคลินิกนี้เล่าให้ฟังหน่อยครับผม
อืมความจริงส่วนตัวคือยังไม่ได้เปิดคลินิกของตัวเองแต่ว่ากำลังจะเปิดค่ะกำลังจะเปิดในช่วงปีหน้า
อ่าครับ ครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้คือทำเป็นคลินิกความงามอยู่
ครับผม
แบบเหมือนเป็นฟรีแลนซ์กับคลินิกอื่นอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคิดว่าในแง่การตกแต่ง interior ต่างๆอะไรเงี้ยก็อยากจะให้มันเป็น feel ที่แบบ ไม่ดูเป็นคลินิกรักษาโรคจนเกินไป
อ่า
อยากให้มันได้ feel คลินิกความงามด้วยที่มันจะดู friendly มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม แล้วก็อาจจะมีความแบบดูเป็นคาเฟ่นิดหน่อยให้คนรู้สึกว่าเอออบอุ่นรู้สึกอยากมารู้สึกว่าแบบมาแล้วมันไม่ใช่ว่าแบบฉันป่วยฉันเป็นโรคอะไรเงี้ยให้เขารู้สึก happy ที่จะมาคลินิก
ครับ จริงๆมันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เขาเลือกได้เนาะเช่นเลือกความชอบในการที่จะเป็นอะไรหรืออื่นๆมันไม่ได้การไม่ใช่การรักษาเนาะผมมองแบบนั้นเนาะประมาณนี้เนาะในปัจจุบันเนาะครับผม
อืม ใช่เพราะว่าในแง่ว่าคลินิกสุขภาพเพศอะค่ะมันก็จะมีในแง่การปรึกษาด้วยอย่างเช่นว่าเขามีความทุกข์เรื่องแบบรสนิยมทางเพศของเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบ
ครับ ครับ อืม อืม
เขาคิดว่าเขามีความแปลกแยกจากสังคมเขาก็จะสามารถมาปรึกษาได้ด้วยโดยที่แบบเขาไม่ได้จำเป็นต้องป่วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมหรือบางคนมีความสัมพันธ์กับคู่รักที่ไม่ค่อยโอเค
อืม
แบบอาจจะรสนิยมไม่ตรงกันหรือว่าแบบเรื่องบนเตียงที่แบบไม่เข้ากันไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็สามารถมาปรึกษาแพทย์หรือว่านักเพศวิทยาคลินิกได้เหมือนกันค่ะอืม
ครับ ครับ มีความคล้ายคล้ายกับนะครับผม
ก็คือ ก็เลยคิดว่า feel
มีความคล้ายกับจิตแพทย์นิดๆกัน
มันก็จะคล้ายๆกึ่งๆ
นิดๆแต่นิด
ใช่มันเหมือนเป็นหลายศาสตร์มาผสมกันเลยค่ะ
ๆครับ ในความเป็นจริง
ก็เลยคิดว่าคลินิกมันก็ใช่มันควรจะเป็นแบบมันไม่ควรจะเป็น feel คลินิกจนเกินไปแบบเหมือนรักษาโรคอะไรเงี้ย
ครับซึ่งมีแล้วหรือยังครับไม่แน่ใจในไทยครับผมไม่แน่ใจมีกันมาแล้วหรือยังครับผม
อ๋อ อ่ามีที่เป็นอาจารย์นะคะเป็นอาจารย์ของหมอเอง ก็คือท่านก็เปิดคลินิกที่เป็นคลินิกสุขภาพเพศอยู่ด้วยที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ครับ โอเค
แล้วก็ตอนนี้เหมือนกำลังจะเปิดแบบเหมือนเป็นของเอกชนของตัวเองด้วย
ครับ
อืม ก็ feel มันก็จะประมาณคล้ายๆคลินิกความงามเลยค่ะ
อืม แสดงว่ากำลังเริ่มกำลังมาแหละเนาะเทรนด์นี้กำลังมาถ้านี้ถ้าพูดอย่างนี้
ใช่
กำลังน่าสนใจเนาะครับผม แล้วก็ อื่นๆเดี๋ยวให้หมอทีนพาเรากลับมาเข้าสู่เรื่องของคลินิกอีกทีแล้วกันนะครับผม อยากให้หมอทีนเล่าให้ฟังนิดนึง การท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์เนาะประเทศที่ชอบไปเล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นประเทศอะไรหรือว่าในเมืองไทยก็ได้ครับผมครับผม
อ่าถ้าในเมืองไทยชอบไปทะเลใต้ค่ะโซนภาคใต้ชอบมาก
อืม ครับ
แบบ ถ่ายภาพตรงไหนก็สวย
ครับ
<laughs> เป็นเขาเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยได้ถ้าทะเลใต้เนี่ยนะ
อืมอืม เหมือน
แล้วก็ส่วนถ้าต่างประเทศอะค่ะจะชอบญี่ปุ่น
เหมือนกับ ครับ อ่าโอเคโอเค
เพราะว่าไปง่าย ไปง่ายไม่ต้องขอวีซ่าแล้วก็เป็นประเทศที่รู้สึกว่าปลอดภัยคือแบบ ไปเที่ยวคนเดียวหรือไปเที่ยวกับน้องสาวเป็นผู้หญิงสองคนเนี่ยไปทะเลอทะล่าไปก็ได้รู้สึกว่าปลอดภัย
อืมอืมอืม แล้วก็ อืมที่ไปญี่ปุ่นมาชอบอะไรที่นั่นบ้างครับหรือว่ามีสิ่งที่ประทับใจอะไรที่ญี่ปุ่นบ้างครับผมครับ
อืมความจริงชอบที่เขาแบบเดินทางสะดวก
อืม
ก็คือแบบรถไฟฟ้าคือเยอะมากแบบเป็นใยแมงมุมทั่วประเทศ
ครับ
คือประมาณว่าแบบไปพื้นที่ไหนก็แบบแทบจะมีรถไฟฟ้าเข้าถึงทุกที่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เดินก็แบบต่อให้เดินต้องเดินไกลนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็เดินสะดวกเพราะว่าทางเท้าเขาดีมากเรียบมาก
ครับ ผมจำได้เลยวันกลับที่ผมไม่อยากกลับมาเลยนะแบบว่า <laughs> มันอะไรอาวรณ์มากแบบว่ายังอยากต่อวันรู้ว่ากลับมาต้องมาเจออะไรอะไรเงี้ยรู้กลับมาอ๋อต้องมาทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยโอ้โหวันกลับแบบว่า งอแงเหมือนเด็กเลย <laughs> งอแงเลยประมาณนั้นเลยครับ ญี่ปุ่นนะอันนี้หมายถึงญี่ปุ่นนะ
ค่ะแต่
ครับ
ใช่แต่ญี่ปุ่นนี่เพิ่งไปมาเมื่อเดือนกรกฎาเนี่ยค่ะเหมือนเหมือนเป็นช่วงหน้าร้อนหน้าฝนเพราะว่าแล้วเขาแบบอากาศร้อนไม่ไหวคือร้อนแบบ
อ่า
ร้อนมากกว่าไทยอะงงมากค่ะ
อืม อืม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 
ถ้าไปเที่ยวไม่แนะนำให้ไปช่วงหน้าร้อนหน้าฝนเพราะเลยแบบร้อนไม่ไหวมาก
อืมอืม โอเค แล้วก็อื่นๆเดี๋ยวให้หมอทีนเสริมเรื่องของการเที่ยวอีกทีก็ได้เนาะผมสอบถามสมมติถ้าหมอทีนจะทำคลินิกของเรื่องของทางเพศครับสมมติห้องตรวจห้องนั้นน่ะ
ได้
มองว่าจะมีอะไรอะไรเพิ่มเติมนอกจากที่เราเข้าไปในห้องตรวจคลินิกอื่นๆที่เป็นโต๊ะของแพทย์ใช่ไหมแล้วก็มีโต๊ะอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคน ผู้ป่วยหรือคนที่ต้องมาให้เรา consult เนาะแล้วก็มีเตียงหนึ่งเตียงอะไรประมาณนี้เนาะหมอทีนมองว่าในฝันเลยห้องนั้นจะเป็นห้องยังไงครับที่คิดว่าครับผมครับผม
อืมก็การจัดแสงจัดไฟอะไรเงี้ยอาจจะทำให้มันดู soft ลงอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นถ้าแสง
ครับ
ไฟมันควรจะแบบออก warm tone หน่อยเนาะ
อ๋อครับครับ
อืมแล้วก็พวก ผนังสีผนังสีเฟอร์นิเจอร์สีผนังอะไรเงี้ยค่ะก็ควรจะแบบเป็นโทนแบบ
ครับ
soft ๆหน่อยโทนสีเบจเป็นแบบ ไม้คล้ายๆประมาณแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ สไตล์มูจิอะค่ะ <laughs> สไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมินิมอลหน่อยประมาณนั้น
อืม อ๋อกลับมาทางอืม ครับ
ค่ะแล้วก็คิดว่าอยากจะให้มันมีแบบว่าเป็นเครื่องพ่นกลิ่นที่มันเป็นกลิ่นแบบที่ทำให้เป็นกลิ่นที่ทำให้คนไข้เขารู้สึกผ่อนคลายหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้พิเศษนะพิเศษกว่าคลินิกอื่นเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องกลิ่นนะผมคุยมาเนี่ยจะมีแบบว่าแสงมีตกแต่งผนังหินตกแต่งเคาน์เตอร์หินอ่อนมีมีเคยคุยเรื่องของ
ยัง
skin ส่วนใหญ่เนาะโคมไฟที่ chandelier อะไรเงี้ยหรืออุปกรณ์การแพทย์ปลั๊กที่แบบว่าห้ามดับนะอะไรเงี้ยเนาะประมาณนี้เนาะเรื่องกลิ่นเนี้ยเป็นอันนี้เป็น EP แรกเลยที่เราคุยกันนะครับซึ่งก็มันเป็นอีกประสาทสัมผัสหนึ่งอะเนาะที่ถ้ามีมันก็พิเศษนะผมว่านะครับประมาณนี้เนาะครับ
ใช่ ใช่
ครับ แล้ว ปกติหมอทีนมองว่าผู้ชายจะมาปรึกษาสิ่งเนี้ยกับผู้หญิงอ่ะ มองว่าใครมาหามากกว่ากันครับที่ไปเจอมาในปัจจุบันครับผม
อืมความจริงอย่างปัจจุบันนะคะถ้าคลินิกเหมือนคลินิกสุขภาพเพศที่มีปัจจุบันเนี้ยเขาจะยังเน้นโรคเกี่ยวกับเพศชายอยู่
อืมครับ
อย่างเช่นแบบหลังช้าหลังเร็วไม่แข็งตัวอะไรเงี้ยคือมันเหมือนจะเน้นโรคเหมือนจะโฆษณาโรคเหล่าเนี้ยเป็นพิเศษมากกว่า
ครับ
อืม ก็เลยมองว่าปัจจุบันมันยังไม่ค่อยมีคลินิกที่ดูเป็นมิตรกับโรคทางผู้หญิงเท่าไหร่
ครับ
อืม มันก็เลยอาจจะทำให้ผู้หญิงอ่ะไม่ค่อยกล้าไปเข้าคลินิกเหล่านั้นมากเท่าไหร่
อืม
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 เลยรู้สึกว่าอยากทำคลินิกให้มันดูเป็นมิตรกับผู้หญิงมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพื่อให้เขารู้ว่ามันก็มีพื้นที่ของเขานะที่แบบเรามีปัญหาอะไรไม่ว่าทางกายทางใจก็สามารถมาเข้าที่นี่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ปัจจุบันเนี่ยผมทำคลินิกหนึ่งมันเป็นคลินิกประมาณสูตินรีเวชอ่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันแค่จะเฉียดกับสิ่งที่หมอทีนเล่าเนาะจริงๆมันคนละอย่างกันเนาะคนละเรื่องเนาะสูติที่ประมาณว่าดูแลสุขภาพของทางผู้หญิงหรือรักษาโรคหรือแล้วก็เป็นแนว ที่จะมีเรื่องของการ เรื่องของบุตรด้วยเนาะเรื่องของการคลอดลูกเรื่องของการ ฝังอะไรประมาณนี้เนาะ แล้ว ผมไม่แน่ใจเล่าให้ฟังตอนเรียนเนี่ยต้องไปเรียนแยกเป็นแต่ละสาขาไหมครับตอนที่เรียน ในชั้นคลินิกในชั้นที่เรียน1 ถึง 6 ปีอะไรเงี้ยครับต้องเรียนในเรื่องนี้ด้วยไหมครับผมตอนนั้นครับผม
ก็คือถ้าเป็นแพทย์ทั่วไปอะคือ6 ปีจบมาก็คือ ความรู้เท่ากันอยู่แล้วก็คือมีความรู้แบบทั่วๆไปของทุกเขาเรียกของทุกแผนกเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือสูสารอายุรกรรม เด็ก กระดูกอะไรเงี้ยก็คือจะมีความรู้พื้นๆเกี่ยวกับ พวกแผนกนี้อยู่บ้างอยู่แล้ว
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าใครอยากจะแบบเจาะจงเรียนรู้ลึกลงไปอีกเนี่ยก็ไปต่อเฉพาะทางต่างหากก็ต้องเรียนเพิ่มอีกแบบ2 ปี3 ปี4 ปีอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่สาขา
ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะก็คือรู้ดูครบทั้งโรงพยาบาลแหละเนาะประมาณนี้เนาะตั้งแต่ตอนเรียนแล้วอะเนาะ ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่หมอทีนทำปัจจุบันเนี้ก็คือเป็นสิ่งพิเศษอีกในตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้แตะเนาะไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีให้ดูต้องมาเรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สมมุติ
เพราะว่าอย่าง
ครับผม
เป็นเรียนมาก็คือมันเป็นของคณะแพทย์ ของมอทอค่ะของธรรมศาสตร์ที่เขาเปิดหลักสูตรขึ้นมาเพิ่มให้
ครับ
ที่ว่าเป็นนักเพศวิทยาคลินิกเนี่ยค่ะ
ครับ มีที่เดียวเลยใช่ไหมครับแสดงว่าประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
มีที่เดียวที่สอนค่ะ
อืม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 โอเค
ใช่
ผม ย้อนกลับมาที่ไลฟ์สไตล์หมอทีนนิดนึงคนที่ตาม TikTok จะรู้เลยว่าค่อนข้างแบบว่าแฟชั่นจ๋ามากเนาะเที่ยวสนุกอะไรเงี้ยเป็นคนแบบว่า แล้วก็ประเด็นในการนำเสนอค่อนข้างแบบว่า น่าสนใจเนาะน่าสนใจแล้วก็มีคนมาติดตามเยอะมากนะครับ หมอทีนมองว่าสิ่งนี้กับการเป็น อาชีพนี้ในปัจจุบันอ่ะ คนเขายอมรับหรือว่าเขาโอเคกับเรื่องมุมมองในการแต่งตัวหรือมุมมองความเป็นสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยมองว่าไงครับผมครับผม
อืมหมายถึงในแง่ไลฟ์สไตล์ของเราเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อืมเหมือนก็เดี๋ยวนี้คนเขาก็เปิดกว้างเนาะเขาก็แบบเหมือนก็แยกแยะได้ว่าเออในขณะที่เราสวมบทบาทเป็นหมออะไรเงี้ยเราก็จะเป็นอีกลุคนึง
อ่า
อืมอีกแบบอีกบุคลิกนึงอะไรเงี้ยในขณะที่ถ้าไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเราในแง่ชีวิตส่วนตัวเราเขาก็จะแยกแยะได้ว่าเออก็เราก็มีสิทธิ์ที่จะ express ความเป็นตัวเราทั้งในแง่การแต่งตัวอะไรเงี้ย
ใช่
ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนไม่น่าจะไม่ได้
ก็เหมือน เขาเปิดกว้างขึ้นใช่
ใช่ ซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนน่าจะหมดสิทธิ์แน่เนาะแต่ก่อนน่าจะไม่รู้จะไปทางไหน
น่าจะแบบโดนดราม่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อื่นๆพูดถึง สมมุติว่า เรื่องของปัจจุบันการออกกำลังกายครับเท่าที่ผมดูน่าจะหมอทีน่าจะเป็นคนหนึ่งที่เน้นเหมือนกันแต่เราไม่เห็นนะเราไม่ได้เห็นมุมที่ไปออกมาออกกำลังกายอะไรเงี้ยเนาะอาจจะไม่เห็นเนาะ จริงๆฟิตหนักไหมครับหรือว่ามองว่ายังไงครับผมที่กิจกรรมปัจจุบันอะไรเงี้ยครับครับผม
อืมคือก็แล้วแต่ช่วงด้วยค่ะ คือบางช่วงที่แบบว่า
เออ
ชีวิต happy ดีก็จะแบบการออกกำลังมันก็จะดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบเหมือนมันเป็นความเกี่ยวเนื่องต่อกัน <laughs> ถ้าช่วงไหนที่แบบงานเครียดพักผ่อนน้อยมันก็จะทำให้การออกกำลังน้อยลงห่างลง
เออ เออ เออเออ อ๋อมันเกี่ยวเหมือนกันเกี่ยวเหมือนกันอารมณ์ไม่ดีมันก็ไม่อยากไปออกหรือว่า
ใช่เหมือนแบบพอ
งานเยอะอืม
นั้นแล้วพอไม่อยากไปออกมันก็ยิ่ง ภาพแย่เนาะสุขภาพแย่ก็อารมณ์ไม่ดีเหมือนเป็นแบบวงจรอุบาทนิดนึง
ครับครับเพราะว่าผม
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องแบบ อืม
เพราะผมมองดูมีสองแบบ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องแบบต้องพยายามแบบตัวเอง <laughs> ต้องพุชตัวเองให้ไปออกให้ได้
ใช่ใช่ ใช่เพราะบางคนเขาก็หุ่นดีเดินเลยนะเขาไม่ได้ไปทำอะไรก็มีนะผมก็เลยเดาไม่ออกเหมือนกันว่าอาจจะไปแบบไปออกกำลังกายกันแบบว่าเองหรือว่าไม่ออกเลยก็อ๋อโอเคกินฉันกินน้อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันมีสองสไตล์เนาะอะไรประมาณเนี้ยครับครับ
ค่ะ
แต่เราเป็นสายไปออกบ้างเหมือนกันเนาะเราก็ไปฟิตของเราอะไรเงี้ยเนาะประมาณเนี้ยเนาะ อืมครับผม
ใช่
โอเค แล้วก็ อื่นๆมี รบกวนหมอทีนฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับปัจจุบันนี้ครับผมมีช่องทางอะไรบ้างที่จะไปติดตามครับผม
ที่ช่องที่ว่า TikTok ที่ตาม200,000คนนะคะก็จะมีเดี๋ยวนะเป็นชื่อ
อืม ครับ
เดี๋ยวสะกดให้ฟังดีกว่าเป็นตัว V นะคะตัว V ตัว
ผมจะพิมพ์ให้ผมจะขึ้นให้ ครับ
V สองตัว ตัว O ก็
ครับผม
MEN ค่ะ
ครับผม
อ่านว่า Women
โอเคครับผม
ค่ะแล้วก็อีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องแบบสอนเรื่องสุขภาพทั่วไปก็จะเป็นด็อกเตอร์ทีเนโกะค่ะ
ครับผม โอ้โหแสดงว่ามาบวกกันโอ้220,000แล้วล่ะ <laughs> เยอะแล้วเยอะมากเยอะมากถือว่าไม่ธรรมดาถือว่าไม่ธรรมดาเยอะมาก ถ้าเกิดติดตามให้ไปในช่องทางนี้เนาะประมาณนี้เนาะนะครับ
ใช่
ได้ได้แล้วก็พูดถึงเฉพาะเรื่องของเพศวิทยารบกวนหมอทีนทิ้งท้ายให้คนที่ไม่ได้มาฟังคลิปนี้หน่อยครับว่าอยากจะกล่าวอยากจะเล่าถึงอะไรหรือมีข้อเสนออะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นพิเศษบ้างในปัจจุบันนี้ครับผมครับผม
อืมความจริงปัจจุบันก็
ครับ
ความจริงหลักสูตรเพศวิทยาเนี่ยเปิดให้ทุกคนที่จบปริญญาตรีอะค่ะสามารถมาสมัครมาเรียนได้นะคะคือไม่ได้จำเป็นเฉพาะแพทย์อย่างเดียวแต่มันมีหลักสูตรเฉพาะของแพทย์ต่างหากอีกแต่ว่าไอ้หลักสูตรเพศวิทยาคลินิกเนี่ยทุกคนสามารถมาเรียนได้แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนถ้าพอมีงบประมาณบ้างอะไรเงี้ยแนะนำให้มาสมัครเรียนกัน
อ๋อ ครับ ครับ
มันเหมือนเป็นการเปิดโลก กว้างให้ตัวเองมากเหมือนเปิดกะลาให้ตัวเองมากว่าแบบเออมันมีเรื่องนี้อยู่ในสังคมเรานะแล้วมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ อืม อืม
มันจะเป็นการลดการตัดสินคน จากเรื่องเพศเรื่องเพศวิถีของเขาเรื่องรสนิยมทางเพศของเขาได้ดีมากๆเลยค่ะอืม
ครับครับ
ถ้าใครสนใจอยากให้ลองไปติดตามทางเพจของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ค่ะเขาก็จะมีประชาสัมพันธ์อยู่
ครับ หรืออย่างบางๆก็ติดตามเพจติดตาม TikTok เราก็รู้เหมือนกันเนาะได้ข้อมูลเหมือนกันเนาะประมาณนี้เนาะ
มี tie-in ไว้อยู่ค่ะ
เออโอเคโอเคโอเคก็ค่อนข้าง ได้ความรู้แล้วก็ได้ความบันเทิงเยอะมากเหมือนกันของ EP นี้นะครับก็ขอบคุณหมอทีนในวันนี้ที่มาร่วมรายการกับเรานะครับหวังว่าจะมีโอกาสได้คุยกันอีกขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมครับผม